ธรรมชาติคืออะไรรู้ไหม บางคนถามว่าเอ๊ะแล้วเราจะต้องชวนคนแบบไหนดี ให้ชวนบัวสองเหล่าสุดท้ายพี่ใจ บางทีเราไปคัดคนผิดเราไปชวนบัวสองเหล่าแรก บัวเหล่าแรกคืออะไรรู้ไหมครับเนี่ยครับ บัวที่อยู่ในโคลนตม บัวที่อยู่ในโคลนตมครับสปอนเซอร์7ชาติยังไม่เอาเลย
อืม
ชวน7ชาติเขายังไม่เอากับเราเลยนะ นับต่อจากนี้ไป7ชาติเขายังไม่สมัครเลยแม้กระทั่งเอส
อืม
ต้องคุยไหม
ไม่ต้อง
เสียพลังชีวิตไหม
เสียเวลา
แล้วเราก็มานั่งบอกเฮ้ยทำไมเครือข่ายไปชวนใครแม่งไม่มีใครทำเลยแล้วพี่ไปชวนใครอ่ะ
เออ เออจร
พี่ไปชวนบัวิในโคลนตม
ง คิดมั่ง
ฮัลโหล
อ้าว
เอ้าบัวอีกเหล่าหนึ่ง บัวใต้น้ำเหนือโคลนตมขึ้นมาหน่อยบัวใต้น้ำต้องชวนไหม
เออ
ชวนได้แต่เหนื่อย ชวนมาแล้วนะต้องขยันขยอกว่าจะสมัครเอสนะรอ3 เดือน บางทีรอครึ่งปีลงเอส
อืม
แล้วพอสมัครมาแล้วต้องเคี่ยวต้องเข็นต้องกระชากต้องถูต้องเอารถเครนมายกมันออกจากบ้าน
โอ้โหย
ต้องรับต้องส่งต้องเอารถเกตมาเกตตูดให้มันออกจากบ้าน สมัครนะแต่เหนื่อยไหม
เหนื่อย
เราทำธุรกิจนะเฮ้เราทำธุรกิจเราไม่ได้เปิดมูลนิธิ
เออ
เราไม่ได้ทำสถานสงเคราะห์เราทำธุรกิจเก็ตไหม
เก็ต
ไปชวนบัวสองเหล่าสุดท้าย
อืม
คือบัวใกล้พ้นน้ำ บัวใกล้พ้นน้ำคือใครรู้ไหม พวกเรานี่แหละ พวกเราเลยเนี่ยพวกเราทุกคนคือบัวที่ใกล้พ้นน้ำคืออะไรไหมอยากเปลี่ยนชีวิตอยากประสบความสำเร็จคิดได้มีพลังกายมีพลังใจมีเป้าหมายในชีวิตแต่มันไม่รู้จะไปทางไหน
อืม
มันไม่รู้จะทำอย่างไรมันไม่มีโค้ชมันไม่มีคนแนะนำมันไม่มีคนพาทำ เก็ตไหม
เก็ต
ถามว่าวันนี้ผมไม่มีบอสผมสำเร็จได้ไหมครับผมก็สำเร็จไม่ได้เพราะบอสก็คือโค้ชของผมถ้าไม่มีบอสนำทางไม่มีโค้ชนำทางต่อให้เป็นบัว ต่อให้เป็นบัวที่ใกล้พ้นน้ำมันก็สำเร็จไม่ได้นะเพราะมันไม่มีผู้แนะนำไง get ไม่ get
เก็ต
บัวเหล่านั้นคือบัวที่พ้นน้ำแล้วไอ้บัวที่พ้นน้ำแล้วคือพวกใครรู้ไหมครับคือพวกชวนมาปุ๊บไม่ต้องมายุ่งกับฉันมันทำเองได้เลยศึกษาบริษัทเองสินค้าเองแผนการตลาดเองซ้อมปิดการขายเองเข้าแคมป์เองโดยที่ไม่ต้องให้ใครมากราบขอร้อง ไม่ต้องทำอะไรเลยคือบัวที่ใกล้พ้นน้ำเนี่ยไม่ต้องยุ่งกับเขาเลยนะพอเขาลงทุนไปในวีเหมือนท่านประธานนะครับนั่นคือบัวที่พ้นน้ำแล้ว พี่เดือน ท่านประธานนะ มีเด็กอายุ25คนหนึ่ง มาชวนท่านประธานคือพี่เดือนดวงใจคงถิ่นวัฒนากุล มาชวนให้ท่านประธานลง MD เพราะสมัยก่อนท่านประธานก็เป็นสมาชิก พอไอเด็กคนเนี้ยชื่ออะไรไม่รู้อายุ25ปีพอมาชวนท่านประธานเสร็จปุ๊บไอเด็กคนนี้เลิกทำเลย มันได้ค่าแนะนำ 13,500 ใช่ไหมมันเลิกทำเลยหลังจากนั้นพอท่านประธานเห็นแผนการตลาดว่ามันสุดยอดท่านประธานลุยสุดชีวิต3ปีได้มา42ล้าน
อื
เลยมีตังมาเปิดบริษัทเดอะเจน
ม
แล้วแผนการตลาดเป็นไงก็แผนการตลาดเดียวกับเดอะเจมนั่นแหละ ตอนนั้นท่านประธานก็เป็นแค่เพียงสมาชิกที่ลงทุน 40,000 กว่าบาทเหมือนกับพวกเราท่านประธานคือบัวที่พ้นน้ำแล้วแต่หายากไหมหายากแต่มีอยู่อีกไหมอีกเยอะ
บนน้
กลุ่มนั้นคือกลุ่มที่เคยทำเครือข่ายมาช่ำชองแล้ว แต่ไม่เจอบริษัทที่ใช่สักทีทำอยู่ไปเจอบริษัทปิดทำอยู่ไปเจอ upline โกงทำอยู่มีปัญหากับสามีกับครอบครัวมี moment นี้ด้วยนะทำอยู่แล้วเกิดอุบัติเหตุมีนะครับผมเคยเจอพี่คนหนึ่งทำธุรกิจเครือข่ายได้เดือนละหลายแสนบาทต่อเดือนแล้วก็ประสบอุบัติเหตุขับรถชนแล้วก็ พักรักษาตัวเป็นปีกลับมาอีกทีนึงก็ ทีมงานไปหมดแล้วอะไรแบบนี้ก็มีอะไรแบบนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยคนกลุ่มนั้นเนี่ยคือบัวที่พ้นน้ำแล้วให้ไปชวนบัวสองเหล่านี้แต่นี่เราไปนั่งเคี่ยวเข็นใครเนี่ย บัวสองเหล่าแรกเราก็เลยงงว่าเอ้าทำไมชวนแล้วมันไม่เอาวะทำไมชวนแล้วมันไม่สมัครวะทำไมชวนแล้วไม่เอาด้วยวะ
ำอืม
ผมเนี่ยฟังแผนการตลาดเดอะเจมครั้งแรกนะ ไม่มีตังค์เลยสักบาทเดียว เพราะว่าเป็นหนี้500,000ส่วนตัวของพ่ออีก2 ล้านได้เงินเดือนจากงานประจำเดือนละ 15,000 แค่จะกินจะใช้ก็ยังไม่พอใช้แล้วพอฟังแผนครั้งแรกในชีวิตนะฟังตั้งแต่เที่ยงยันบ่าย 3ผมใช้เวลา2 ชั่วโมงตอนบ่าย 3ถึง5 โมงเย็นผมหาเงิน 40,000 มาลงทุนกับเขาได้เลย
อืม
หาจากไหน รูดบัตรเครดิตเพื่อนได้ 12,000 บาทเอาแหวนมั่นที่มั่นกับภรรยาไปตั้งไว้ได้ 7,000 กว่าบาทโทรยืมญาติพี่น้องทุกคนคนละ 2-3 พัน ได้เงินมาอีก 20,000 สรุปแล้วรวมเงินได้ 40,000 ลงทุนเลยลงทุนตั้งแต่วันแรกที่ผมฟังธุรกิจเดอะเจมเลยเพราะผมมองเห็นไง เราจะมองเห็นในสิ่งที่เรามองหานะ
อืม
ถ้าเรามองหาโอกาส พอเห็นแผนการตลาดเราจะมองเห็นเป็นโอกาสครับแต่ถ้าวันนี้เรามองไม่เห็นอะไรเลยแสดงว่าเราไม่ได้มองหาอะไรเลยเราไม่ได้มองหาโอกาสในชีวิตเราไม่ได้มองหาที่ว่าเราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตยังไงเราไม่ได้มองหาว่าชีวิตเราหลังจากนี้เราจะดีขึ้นได้ยังไง get ไม่ get ข้อนี้ครับ
เอส
get ไหม นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมบอกคือ ธุรกิจนี้มันเนื้องานของมันมันคือการโดน
เอ
ปฏิเสธถ้าเราทำกับเขาสุดชีวิตแล้วลุยสุดชีวิตแล้วชวนสุดชีวิตแล้วจริงๆทำครบเต็มระบบเปิดใจดีแล้วพูดบริษัทสินค้าแผนดีแล้วเราแต่งตัวสวยแล้ว พูดจามั่นใจแล้วข้อมูลบริษัทสินค้าแผน work แล้วโปรโมท upline แล้ว video call ให้แม่ช่วยสร้างความมั่นใจคือทำครบขบวนการจริงๆสุดท้ายเขาไม่เอา ทำไงอ่ะ เราก็วิเคราะห์ไว้เนิ่นๆเลยอีนี่บัวใต้น้ำ
อืม
เอ้า ก็โอกาสมันเอ้าพี่โอกาสมันมายันหน้าบ้านแทบจะจับป้อนเข้าปากมันยังมองไม่เห็นเลยอ่ะแสดงว่าบุญมีนะแต่กรรมเยอะ
อืม
บุญมีครับแต่กรรมบังครับแนะนำเขานะไม่ทำกับเราไม่เป็นไรไปทำบุญเยอะๆด้วย ทำบุญลงศพดีมากไปบอกเขาโอเคไหม
อืม
ถ้าเขาฟังปุ๊บไม่เอาแล้วด่าเราซ้ำเอาเราไปนินทาเอาเราไปว่าเสียหายหายทั้งที่เป็นเพื่อนกันเนี่ย เป็นเพื่อนรักกันมา10 ปีช่วยเหลือกันมาตั้งนานแต่อยู่ดีๆเขาไม่เอาไม่ทำไม่สมัครแล้วเอาเราไปด่าเอาเราไปนินทานู่นนี่นั่นทำไงดี บอกเราก็บอกเขาดีๆว่าไม่เอาไม่เป็นไรนะไม่สมัครไม่เป็นไรนะเรารักกันเหมือนเดิมนะเราเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมนะแต่ไปทำบุญบ้างนะ ทำบุญนะทำบุญทำบุญบอกเขาทำบุญทำบุญเอาไว้เอาเป็นว่าเดี๋ยวศีลเสมอแล้วค่อยเจอกันนะบอกเขาแบบนี้นะเธอเดี๋ยวศีลเสมอค่อยเจอกัน
อืม
อืม
เดี๋ยวฉันทำก่อนเธอถ้าฉันสำเร็จเธอค่อยมาก็ได้แต่ตอนนี้เธอไปทำบุญเยอะๆนะเผื่ออะไรอะไรมันจะเปิดบ้าง
อืม
มันโดนบังเยอะ เจ้ากรรมนายเวรมันบังเยอะเกินไป มองไม่เห็นจริงๆอ่ะเอ้าจริงไหม
จริง
ผมเนี่ยเข้า concept คล้ายๆท่านประธานนะท่านประธานฟังแผนครั้งแรกใช่ไหม ลง MD เลย
อืม
ผมฟังแผนครั้งแรกนะลง MD เลย ใช่ไหม มันไม่เกี่ยวนะไอ้ลงเลยคือเราดิ้นรนหามามันไม่ได้ว่าพวกเรานะครับว่าเหมือนกับว่าฟังแล้วเราต้องไปหาวิธีการ3 วัน 5 วัน 7 วันไม่ได้ว่าพวกเราเป็นคนกลุ่มนี้ไม่ใช่อะไรนะครับแต่เราแค่กำลังบอกว่าวันนี้แค่เราเข้ามานั่งอยู่ในตรงเนี้ย แค่เราเข้ามานั่งเนี่ยแสดงว่าอย่างน้อยๆเนี่ยมีใครเอาปืนจ่อหัวให้เรามาไหม
ไม่
ไม่
อย่างน้อยๆลึกๆเนี่ยเราก็ อยากได้อยู่อะถ้าเรายังมีความอยากได้อยู่ยังอยากเรียนรู้ คือถ้าเราไม่อยากเรียนรู้เราคงไม่มาหรอกจริงป่ะ
จริงจริง
อย่างน้อยๆเราก็อยากได้อยู่แสดงว่าเราเป็นคนกลุ่มไหนครับ กลุ่มนี้ เราใกล้พ้นน้ำแล้วเราใกล้พ้นน้ำเหลืออีกนิดเดียวพี่กระเสือกกระสนดิ้นรนพ้นน้ำไม่ได้พี่พ้นน้ำแล้วเดิน300,000เลย get ไม่ get ข้อนี้ครับ
เก็ต
นี่คือเนื้องานของธุรกิจนี้